น้อมกราบขอขมากรรม ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ ทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ มนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย ในพฤติกรรมอันใด วาจาคำพูดอันใด ความรู้สึกนึกคิดอันใด ที่เป็นการกระทบกระทั่งกระเทือน หรือเป็นการเบียดเบียนทำร้ายทำลาย ให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจทั้งหลาย เกิดความทุกข์ทางใจทั้งหลาย น้อมกราบขอขมากรรม ต่อองค์บรมครู หมู่เหล่าครุทั้งหลาย ผู้ที่ดูแล อนุเคราะห์อุปถัมภ์ อนุเคราะห์อุปถัมภ์ ในสติปัญญาทั้งหลาย ในสัจธรรมทั้งหลาย และน้อมกราบขอขมากรรม ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย พุทธสาวกทั้งหลาย พุทธสาวิกาทั้งหลาย ในพฤติกรรมอันใด ถ้อยคำอันใด ความรู้สึกนึกคิดอันใด ที่เป็นการประมาทล่วงเกิน ทั้งหมดทั้งสิ้น ในทุกๆขณะจิต ในทุกๆคำพูด ในทุกๆพฤติกรรมทั้งหลาย ที่ได้หลงประมาทล่วงเกินไปแล้ว ในทุกยุคทุกสมัย จนถึงปัจจุบัน น้อมกราบขออโหสิกรรม ต่อองค์มหาบารมี แห่งองค์มหาพุทธะ องค์พุทธะ มหาปัจเจกพุทธเจ้า องค์ปัจเจกพุทธเจ้า มหาอรหันต์ หมู่เหล่าอรหันต์ อริยเจ้าทั้งหลาย อริยสงฆ์ทั้งหลาย องค์มหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ พฤติกรรมอันใด ทางกายก็ตาม ทางวาจาก็ตาม ทางใจก็ตาม ที่ไม่เหมาะไม่ควร ทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นการล่วงเกิน ประมาทปรามาส จ้วงจาบทั้งหลาย พร่ำบ่นกลดา หรือคิดตำหนิติเตียน คติอคติทั้งหลาย ในจิตในใจทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขออโหสิกรรม ในทุกๆกรณีกรรม ที่ได้หลงประมาทพลาดพลั้งไปแล้ว จนเกิดการกระทบกระทั่งกระเทือน ให้เกิดความทุกข์ทั้งหลาย ให้เกิดความเศร้าหมองทั้งหลาย ร่วมกัน ในโลกธาตุสังสารวัฏทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวง พึงเป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเทอญ โสอโหสิ อโหสิ อโหสิ และสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นการผิดต่อพุทธบัญญัติทั้งหลาย ผิดต่อพุทธโอวาททั้งหลาย ผิดต่อพระธรรมวินัยทั้งหลาย ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ขอองค์พุทธะ ทรงโปรดเป็นประธาน ยกโทษ อโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ ด้วยเทอญ โส อโหสิ อโหสิอโหสิ